วันสบายบายตุ้ด อี พี หนึ่ง วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกทรายขาวจังหวัดปัตตานีกันค่ะ ซึ่งการเดินทางเนี่ยก็เดินทางประมาณ สามสิบหก กิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เราเดินทางมุ่งหน้าออกจากอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี เดินทางไปยังอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ โดยเดินทางนะคะ เราก็ขับรถไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างสองข้างทางเนี่ยบอกได้เลยว่าร้อนจนผิวไหม้เลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ และวันนี้นะคะ ลูกพีชจะพาทุกคนไปยังอะไรรู้ไหม นั่นคือน้ำตกทรายขาวค่ะ ซึ่งได้เป็นอุทยานแห่งชาติด้วยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงเกือบเกือบจะถึง ตรงทางแยกที่จะเลี้ยวแล้วนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะแยกก่อนอ่าทุกคนเห็นป้ายนี้ไหมคะ เราเลือกทางไปสงขลานะคะ เราไม่ไปนราธิวาสนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปนราธิวาสเราก็จะไม่ถึงน้ำตกทรายขาวค่ะ เราก็ขับลัดเลาะกันไปเรื่อยๆค่ะด้วยแก๊งพวกเราทั้งหมดเจ็ดคนค่ะวันนี้ ซึ่งพอมาถึงเห็นไหมคะอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวอ่ะเราเห็นแค่ป้ายค่ะ เพราะว่ามันยังอีกไกลมากเลยค่ะ ที่เราจะไปถึงเนี่ยบอกได้เลยว่าดำมากเลยค่ะอำเภอโคกโพในอีกข้างหน้าค่ะ เราถึงสี่แยกตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไปหาดใหญ่ หรือถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปนราธิวาส และถ้าเราไปตรงเนี่ยก็จะไปอำเภอโคกโพหรือไปยะลาได้เช่นเดียวกันค่ะ ระหว่างสองข้างทางลูกพีชแอบบอกว่าทหารหล่อมาก โอเค อันนอกเรื่องเนาะ ก็เดินทางไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ เดินทางไปเรื่อยๆค่ะ จนเรามาเจอกับอุ๊ย มันใกล้ถึงหรือยัง ใกล้ถึงหรือยังนะก็ขับไปเรื่อยๆค่ะ ขับไปแบบกินลมชมวิวสองข้างทางบอกเลยสนุกมากค่ะทุกคนค่ะ การเดินทางครั้งนี้เราออกเดินทางตั้งแต่เก้าโมงค่ะ และกลับมาอีกทีตอนบ่ายสี่โมงเย็น ซึ่งบอกได้เลยว่าโอ้โห ร้อนทีเดียวเลยค่ะ แต่ว่าก็สนุกค่ะ พอไปถึงเนี่ยก็จะได้เห็นบรรยากาศมากมายฝั่งสองข้างทางเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยหมู่บ้านนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นหมู่บ้านที่ร่มรื่นมากค่ะ และนี่นะคะ เรามาถึงแล้วค่ะหน้าอุทยานของเรา ซึ่งบอกเลยว่ารถเยอะมาก ก่อนเข้าอุทยานนะคะ เราต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดค่ะ และพี่ๆเจ้าหน้าที่คือน่ารักมาก พอบอกว่าขอถ่ายโดยพี่ๆบอกยินดีถ่ายเลย เอาพี่ไปลงด้วยนะ เราก็มาแลกบัตรนะคะ หลังจากเราได้บัตรแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ทำการเดินลัดเลาะขึ้นไปอีกค่ะนี่ค่ะ ผู้ร่วมชะตากรรมของเราในวันนี้ บอกได้เลยว่า อ่า อาโมจินเดียวเลยค่ะ น้ำตกทรายขาวถึงแล้วค่ะ มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก พอเราเดินเข้าไปข้างในเนี่ยบอกได้เลยว่าร่มเย็นมากเลยค่ะ วังร่มไพรค่ะ วังแรกนะคะสำหรับการเล่นน้ำนะคะ น้ำก็ไม่ลึกมาก ต่อมาก็จะเป็นจุดไฮไลท์นะคะ วังสระหัวนาคค่ะ ซึ่งเป็นความเชื่อนะคะ คนที่เชื่อในเรื่องของพญานาคก็สามารถสักการะบูชาได้ค่ะ และนี่นะคะ เราก็เก็บบรรยากาศภาพน้ำตกบอกเลยว่าน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คือเล่นกันเยอะมาก และวังทำนบเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ ทุกคนกระโดดน้ำกันแบบสุดๆไปเลยค่ะ และนี่ก็คือเป็นหนึ่งวันนะคะสำหรับการอยู่ในน้ำตกทรายขาวค่ะ